โอเคครับคำถามต่อไปนะครับ ถ้าจำเป็นที่จะต้องหลุดคีโตหลุด IF นะครับซีเรียสแค่ไหนแล้วจะกลับมายังไงทำยังไงซีเรียสมากไหมอะไรอย่างนี้นะครับผมบอกเลยครับว่าอย่าไปซีเรียสครับไม่มีอะไรจะหลุดคีโตหลุด IF มันกลับมาได้ครับไม่ได้ซีเรียสเลยนะครับถ้าท่านจำเป็นที่จะต้องมีงานเลี้ยงนะครับงานสังสรรค์ทานข้าวกับลูกกับภรรยากับสามีนะครับกับคุณพ่อคุณแม่นะครับกับคนที่ท่านรักนะครับ จัดไปครับนะครับจะเป็นเค้กจะเป็น KFC จะเป็นพิซซ่าจะเป็นอะไรไม่เป็นไรนะครับ คือ เราอย่างนี้ฮะเราลดน้ำหนักเนี่ยเพื่อใช้ชีวิตนะครับเราไม่ได้ใช้ชีวิตที่เกิดมาทุกวันเพื่อมานั่งลดน้ำหนักไม่ใช่นะครับเราลดน้ำหนักเราหุ่นดีเราสุขภาพดีเพื่อเราจะได้ใช้ชีวิตที่ยอดเยี่ยมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะต้องสอดคล้องกันไปอย่างเหมาะสมนะครับ เอางี้ครับถ้าเกิดท่านจำเป็นที่จะต้องหลุดเช่นวันนี้จะต้องทานพิซซ่าแล้วกันนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือว่าข้อแรกท่านอาจจะยืดเวลา IF เพิ่มขึ้นจากเดิมจากปกติทำ12 12 ก็อาจจะกลายเป็น 14 10 หรือ 16 8 ก็คือเพิ่มระยะเวลาคือยืดการทานอาหารหรือว่างดการทานอาหารมื้อหน้าสักหนึ่งมื้อแค่นี้ก็กลับมา IF หรือกลับมา ketosis ได้แล้วครับโอเคครับ หรือถ้าเกิดแบบเอ้ยงดไม่ไหวทำยังไงออกกำลังกายครับแต่จะต้องเป็น weight training หรือ resistance training นะครับเช่นการลุกนั่งเช่นการยก weight เช่นการออกกำลังกายที่มีแรงต้านแบบนี้ท่านก็จะเข้า ketosis กลับมาได้เร็วขึ้นมากกว่า cardio คือ cardio ก็กลับได้นะครับเช่นการวิ่งสายพานการทำนู่นทำนี่แต่ resistance training หรือว่า weight training จะกลับได้เร็วกว่าเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับทานได้ตามสะดวกแต่ไม่ใช่อาทิตย์หนึ่ง 2-3 ครั้งนะครับ2อาทิตย์สักครั้งแบบนี้โอเคครับไปลุยต่อกันครับ